นี้เรากำลังทำการเล่นเกมอยู่ประมาณเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะคะทุกคนเออโอเคเจ็ดโมงครึ่งตื่นเช้ามากๆเลยนะคะทุกคนก็ อ่ะตื่นสักนิดก็มาปั่นสักหน่อยอ่ะเป็นทุนของวัน ของเริ่มวันนะคะทุกคนเออแบบเป็นทุนเพื่อที่จะแบบ มีกำลังใจหน่อยนะคะเช้านี้อ่า คูณเข้าไปดิฮะ สวยงามดิฮะทุกคน สวยงามเลยนะคะทุกคน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทจุกๆเลยอะ ใครไม่จุกแต่เราจุกนะคะอือหือ โอเคค่ะทุกคนก็กราบสวัสดีนะคะเออวันนี้มาอยู่กันในเกม Songkran Splash นะคะทุกคนซึ่งล่าสุดเกมใหม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะทุกคนก็เป็นเกมซูเปอร์กอล์ฟนะคะก็ไปตามดูในคลิปเก่าๆกันได้เลยนะคะทุกคนก็ได้ทำการรีวิวเกมใหม่ไปแล้วแต่ว่าอยากมาซ้ำสงกรานต์สแปลชนะครับนอนๆเออโอเคค่ะทุกคนก็กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะมาพบกันในช่องหวานใจพาปั่นนะคะ โอเคค่ะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยนะคะวันนี้มากันในทุนห้าร้อยบาททุกคนทุนเยอะนะคะวันนี้ก็เยอะหน่อยอ่าโอเคทุกคนขอไปเริ่มที่เบ็ดห้าบาทนะคะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กันนะคะ โอเคค่ะทุกคนไปเริ่มกันเลยดีกว่าไป ขอเบ็ดห้าบาทสามสิบหมุนนะคะทุกคนขออนุญาตเปิดเทอร์โบนะคะ ไปค่ะทุกคนเราจะมาดูว่าสงกรานต์จะยังไงฮะ จะยังไงครับ ค่อนข้างที่จะไหลอยู่นะคะทุกคนไม่ค่อยตึงนะฮะ อ่าสวยดีฮะโอ้โหทุกคนดอกแรกของเรามาแล้วนะฮะ สี่ร้อยหกบาทนะครับทุกคน โอ้โห โอ้โหทุกคน สวยเลยนะจ๊ะสำหรับก้อนแรกของเราเนาะ วันนี้น่าจะได้กำไรกลับบ้านไปจุกๆเลยอ่ะดูจากทรงแล้วอ่ะทุกคนถ้าจะมาขนาดนี้นะฮะ อือหือ สวยดีฮะมาแบบนี้ก็สวยดีครับคูณสิบเข้าไป อ่ะ อ่ะ โอ้โห สิบสี่ คูณสิบสี่ทุกคนยังไงอะครับ เออหือก้อนโตอีกแล้วอะครับนอนๆยิ่งเล่นยิ่งปังอะ ยิ่งเล่นยิ่งปังอะคะแปดร้อยแปดสิบเจ็ดบาท โคตรจะว้าวเลยนะฮะอือหือ อือหือทุกคน ก็เล่นเกมใหม่แล้วอย่าลืมมาเช็คอินเกมเก่าด้วยนะคะทุกคนก็เกมเก่าก็ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ปังไม่แพ้กันนะคะทุกคนเออ เออหือกลับมาเช็คอินเกมเก่าโคตรจะปังอะครับ โอ้โหทุกคนดอกนี้ปาไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ โอ้โหทุกคนใครให้ปังกว่านี้ไหมฮะ ใครให้ปังกว่านี้คอมเมนต์มาเลยนะคะทุกคนโอ้โห ใครอยากให้ทำการเล่นเกมไหนที่ปังกว่านี้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เราจะไปทำการรีวิวเกมให้ทุกคนดูนะฮะ เออ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังทำการเล่นเกมอยู่ประมาณเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะคะทุกคนเออโอเคเจ็ดโมงครึ่งตื่นเช้ามากๆเลยนะคะทุกคนก็ อ่ะตื่นสักนิดก็มาปั่นสักหน่อยอ่ะเป็นทุนของวัน ของเริ่มวันนะคะทุกคนเออแบบเป็นทุนเพื่อที่จะแบบ มีกำลังใจหน่อยนะคะเช้านี้อ่า คูณเข้าไปดิฮะ สวยงามดิฮะทุกคน สวยงามเลยนะคะทุกคน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทจุกๆเลยอะ ใครไม่จุกแต่เราจุกนะฮะอือหือ สวยดีฮะกำไรแน่นๆเลยทุกคน scatter ยังไม่โผล่มาเลยนะคะทุกคนเออ อ่ะมา พอไหลก็ไหลรัวๆเลยนะฮะ สวยดีครับ แบบนี้ก็สวยดีฮะโอ้โหหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะฮะทุกคนดอกนี้ สวยงามอือหืออือหืออือหือ เกินปุยมุ้ยฮะทุกคนดอกนี้อีกแล้วนะฮะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่บาท มันจะเกินปุยมุ้ยฮะท่านผู้ชมอือหือ อือหือ โอ้โหกำไรล้วนๆเลยนะฮะทุกคน โคตรจะว้าวเลยนะฮะ โอ้โหทุกคน สวย ก็เช่นเคยนะคะไม่แนะนำให้ทำการเล่นตามนะคะทุกคนเน้นดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะครับ อ่า คูณห้าโอ้โหทุกคนเกมนี้กำไรรัวๆเลยนะฮะ นี่ขนาดยังไม่ถึงกับขั้นถึงนี่ขนาดยังไม่ เพิ่มเบ็ดนะฮะทุกคน โอ้โห กำไรมันเกินปุยมุ้ยฮะ อ่าเงียบแล้วนะคะทุกคน โอ้โห scatter ของเรานะคะ ตัวดีเข้าไหมฮะ ไม่เข้านะคะทุกคน มา มา scatter ยังไงครับ ไอ้นางตัวดีไม่เข้านะคะ อย่าเล่นลิ้นเยอะนะคะ ขอร้อง เออ ไม่เข้าก็ไม่เข้า ไม่ต้องลีลาเยอะนะคะ ช่วงนี้พี่เลือดร้อนในน้อง อย่าห้ามพี่ อะไรวะ เออหือ สวยงามฮะทุกคน โอ้โห โอ้โห ทุกคน ปังอะ ใครบอกไม่ปังอะ บอกว่าปังเลย อะไรปังหรือสรุปว่าปังหรือไม่ปัง เออ ทุกคนหมดไปแล้วนะคะ สามสิบหมุนของเรานะคะทุกคน โอ้โห กับเบ็ดห้าบาทนะคะ ได้กำไรมาจุกๆเลยนะคะ ทุกคน สี่พัน กว่าบาทนะจ๊ะ กับทุนห้าร้อยบาทของเรานะคะ ทุกคน ก็ใครอยากให้ทำการรีวิวเกมไหนคอมเมนต์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้หวานใจพาปั่นขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Summer.